ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 164 เคลื่อนไหว 2 การกระตุ้นที่รุนแรงนี่มันปราณหยางไม่ใช่หรือไง ลู่เซิ่งตื่นเต้นหมายความว่าปราณหยางของเราในตอนนี้แข็งแกร่งเกินไปจนของอย่างอื่นต้านทานไม่ได้แล้ว เขาครุ่นคิดก่อนกัดนิ้วชี้แล้วบีบเลือดสีแดงเหนียวเหนียวหยดหนึ่งออกมา เลือดหยดลงบนพื้นดังแหม่ สู้ สิ่งที่ทำให้ลู่เซิ่งตะลึงตาค้างคือเลือดบนพื้นขยายตัวอย่างรวดเร็วและคลุ้มคลั่ง เดิมทีตอนตกใส่พื้นมีขนาดเท่าเล็บ ไม่กี่อึดใจให้หลังก็ขยายจนใหญ่เท่าฝ่ามือ เขารออยู่ด้านข้างดูเลือดหยดนี้กลืนกินเหล็กผืนใหญ่บนพื้นจนกลายเป็นหลุมขนาดเท่ากำปั้นสุดท้ายคล้ายเป็นเพราะเซลล์บ่งตัวถึงขีดจำกัดจึงค่อยๆหยุดลง กินได้กระทั่งโลหะหรือลู่เซิ่งยื่นมือไปหยิบขุยลักษณะเหมือนเนื้อจากบนพื้นขุยเหล่านี้เหมือนองค์ประกอบที่แยกตัวออกมาหลังจากเลือดหยดนั้นกลืนกินโลหะ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นผลลัพธ์อันสุดยอดซึ่งปรากฏขึ้นเมื่อร่างกายแข็งแกร่งถึงจุดสูงสุด ลู่เซิ่งยกนิ้วขึ้นดูปากแผลที่กัดไปเมื่อครู่ปากแผลสมานแล้วของแหลมสีเทาอมเขียวปกคลุมผิวอีกครั้ง จอจานไม้ตรีออ่างกอไก่ อยู่ๆรู้สึกก็รู้สึกถึงความหิวโหยจากท้อง ร่างกายเขาหดลงอย่างรวดเร็วกลับเป็นมนุษย์ในสภาพหยินโชติช่วงจากนั้นก็เทก้อนข้าวย่อส่วนสำหรับบรรเทาความหิวออกมากำหนึ่ง ก้อนข้าวที่ใช้วัตถุดิบหลายชนิดเช่นงาถั่วลิสงน้ำตาลเส้นข้าวทำขึ้นมานี้รับประทานก้อนหนึ่งถือได้ว่ารับประทานไปหนึ่งมื้อหนึ่งก้อนมีขนาดเท่าผลเหอเถาวลนัทค่อนข้างสะดวก เขาเก็บกวาดสภาพเละเทะในห้องสงบใจเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดินออกประตูหิน ข้าปิดด่านนานแค่ไหนลู่เซิ่งสูดหายใจลึกแสงอาทิตย์ด้านหน้ากระจ่างตาเป็นยามกลางอู่แล้ว เรียนประมุขพักผ่านไปสองชั่วยามแล้วองครักษ์ใกล้ชิดตอบเบาๆซอโซ่ไมเอกงองูเจิ้นกัวมาถึงแล้วหรือ มารออยู่นานแล้ว ลู่เซิ่งพยักหน้าเรียกคนมานำทางไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปพบซ่งเจิ้นกัวที่สวนดอกไม้ ดอกเหมยเบ่งบานในสวนดอกไม้กลีบดอกสีขาวเกลื่อนกลาดบนต้นไม้และผืนดินส่งกลิ่นหอมปะทะจมูก ซ่งเจิ้นกัวสวมชุดรัดรูปสีเทานั่งกระวนกระวายอยู่หน้าโต๊ะหินตัวหนึ่งอยู่ด้านใน อยู่ๆเขาก็ถูกพามาถึงสถานที่อันงดงามตระการตาแบบนี้คุณชายที่เห็นโลกมามากย่อมทราบว่าที่แบบนี้ไม่ใช่ที่ที่ขุมกำลังธรรมดาจะมีได้ แม้ผู้มาจะแสดงเทียบเชิญของอาจารย์ลู่แต่ก่อนจะเจออาจารย์ลู่ใจเขาก็เต้นตุ้มๆต่อมๆเจิ้นกัวลู่เซิงย่างเท้าเข้าสวนดอกไม้ อาจารย์ลู่ซ่งเจิ้นกัวลุกขึ้นในที่สุดใบหน้าก็ผ่อนคลายข้ากังวลมาตลอดว่าใครพาข้ามาสถานที่แบบนี้ที่แท้เป็นอาจารย์ลู่นี่เองเขาเดาออกแต่แรกแล้วว่าลู่เซิงไม่ธรรมดากลับนึกไม่ถึงว่าจะร้ายกาจถึงระดับนี้ดูจากท่าทีของคนที่พาเขามาเหล่านั้นเขามองออกว่าลู่เซิงมีบารมีสูงมากในจิตใจของคนเหล่านี้ ร่างกายเป็นอย่างไรบ้างลู่เซิงนั่งลงมองซ่างเจิ้นกัวที่กระวีกระวาดเติมสุราให้เขา กล่าวไปก็น่าประหลาดนับตั้งแต่อาจารย์ลู่ชี้แนะข้าครั้งล่าสุดศิษย์พอกลับไปรู้สึกพลังยุทธรุดหน้าพันลี้ในวันเดียวตอนนี้ปรับขั้นตอนเบื้องต้นของเคล็ดสนหนึ่งสำนึกให้มั่นคงได้แล้วซ่งเจิ้นกัวมีใบหน้ายินดี ยื่นมือมาลู่เซิงจับชีพจรของเขาถ่ายเทปราณภายในเข้าไปเพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายของอีกฝ่าย ไม่ผิดจากที่คาดไว้ปราณภายในด้านในร่างซ่งเจิ้นกัวเปลือกนอกเป็นเคล็ดสนหนึ่งสำนึกความจริงเป็นปราณขวดสมบัติที่เขาใส่ไว้ในตอนนั้น แต่ว่าปราณภายในนั้นคล้ายแข็งแกร่งขึ้นส่วนหนึ่งไม่สังเกตอย่างละเอียดก็ดูไม่ออกแต่ขอแค่เขาคิดก็ดึงปราณภายในสายนี้ออกมาได้ตลอดทำให้ซ่งเจิ้นกัวสูญเสียความสำเร็จทั้งหมดก่อนหน้าแม้แต่หลักฐานปราณภายในในร่างก็พลังทลายโดยสิ้นเชิง เป็นความสามารถชั่วร้ายจริงๆลู่เซิงสะท้อนใจแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้า พัฒนาการใช้ได้ต่อจากนี้ท่านฝึกวิชาที่ประสานกันได้แล้วข้ามีวิชาหมัดชุดหนึ่งไม่มีผลโจมตีทำได้แค่หล่อเลี้ยงร่างปรับเลือดลมชื่อหัดเชื่อมชีพจรท่านลองเรียนดู ลู่เซิงไม่คิดจะช่วยหาทางลัดให้ซ่งเจิ้นกัวเดินอย่างมั่นคงไปตามลำดับขั้นตอนก็ดีแล้วส่วนการแก้แค้นคู่แค้นของซ่งเจิ้นกัวคือจตุรัสแดงด้วยวรยุทธ์ของเขาต่อให้ฝึกฝนชั่วชีวิตก็ไม่ใช่คู่มือของภูตผีที่อ่อนแอที่สุดของจตุรัสแดงอยู่ดีนี่ความจริงไม่มีความหมาย ลู่เซิงคิดให้เขาตั้งใจฝึกฝนอย่างเป็นลำดับขั้นตอนไม่เร็วไม่ช้าเอาแค่หนีได้ตอนเผชิญภูตผีธรรมดาก็ใช้ได้แล้ว สอนวิชาหมัดจบลู่เซิงยืนยันผลของปราณขวดสมบัติได้ว่าสามารถยกระดับและควบคุมพลังฝึกปรือของคนอื่นๆได้จริงๆเมื่อเป็นแบบนี้เงื่อนไขบ่มเพาะทหารเดนตายที่ใช้ได้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ลู่เซิงให้คนส่งซ่งเจิ้นกัวกลับเข้าเมืองแล้วเริ่มวางแผนชุบเลี้ยงคนที่ใช้การได้ส่วนหนึ่ง ด้วยระดับชั้นของเขาในตอนนี้หากเจอปัญหาจริงๆคนที่จะช่วยเขาได้อีกแรงในพรรควานแดงที่ใหญ่โตไม่มีสักคนเดียว เราจำเป็นต้องมีขุมกำลังลับซึ่งแข็งแกร่งมากพอมาคอยปกป้องญาติมิตรและจัดการเรื่องราวระดับพันธนาการส่วนหนึ่งการไปพันธมิตรบูในครั้งนี้อาจเจอโอกาสยอดฝีมือระดับเอกฟ้าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว พันธมิตรบูรวบรวมยอดฝีมือระดับเอกฟ้าไว้ไม่น้อยคอยร่วมมือกับพวกเขาต่อสู้กับตระกูลขุนนางแต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือแม้จะเจอจวนอู่โยก็ได้แต่หลบซ่อนไปทั่วใช้การไม่ค่อยได้ ลู่เซิงครั้งนี้ด้านหนึ่งเตรียมจัดการเรื่องราวพยานในเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งคือรวบรวมคัมภีร์ลับให้มากพอ สุดท้ายดึงตัวยอดฝีมือมาเป็นพวกทดลองชุบเลี้ยงผู้เข้มแข็งมันคายุทธที่คุกคามระดับพันธนาการได้ เขาค้นพบผ่านซ่งเจิ้นกัวว่าขอแค่ถ่ายปราณขวดสมบัติเข้าไปก็จะเพิ่มพลังฝึกปรือให้แก่ยอดฝีมือเหล่านี้ได้แต่ว่าระดับกับสัดส่วนที่เพิ่มยังไม่ชัดเจนนัก ไปเรียกสวีชุยมา ลู่เซิ่งใคร่ครวญสักพักแล้วออกคำสั่ง ขอรับ ไม่ทันไรสวีชุยก็มาถึงสวนดอกไม้คุกเข่าข้างหนึ่งให้ลู่เซิ่ง คำนับประมุขพรรค เจ้าตามข้ามาลู่เซิ่งนำเขาออกจากสวนดอกไม้วิ่งไปถึงลานฝึกวรยุทธ์อีกแห่ง ขณะเดียวกันเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ทุกคนเข้าไปรบกวน อาชุยเจ้าติดอยู่ในระดับสำนึกปลอดโปร่งมานานเท่าใดแล้วลู่เซิ่งยืนอยู่ด้านหน้าหน้าต่างไม้หันหลังให้เขามองไปยังที่ไกล ห่างออกไปจากสายน้ำกว้างขวางกลายเป็นสันดอนสีเขียวเข้มหลายแห่งนักตกปลาหลายคนนั่งบนสันดอนเรือใบจอดอยู่ข้างๆนกสีขาวส่งเสียงร้องพร้อมโฉบผ่านสันดอนลมพัดผิวน้ำจนเกิดระลอกคลื่นเหมือนเกล็ดหลายชั้น บนน่านน้ำของเรือวานแดงที่อยู่ใกล้ๆยังมีพลพรรคส่วนหนึ่งใส่แค่กางเกงขาสั้นลอยๆจมๆในแม่น้ำที่เย็นเยียบกำลังว่ายน้ำออกกำลังกาย3 ปีแล้วสวีชุยตอบอย่างเคารพ สำหรับพรรควานแดงในปัจจุบันการดำรงอยู่ของลู่เซิ่งเปรียบได้กับตระกูลเจินในตอนนั้นสะกดภูตีผีทั่วทั้งแดนเหนือไม่ให้เหิมเกริมความปลอดภัยของคนมากกว่าหมื่นคนในพรรคฝากไว้บนร่างของคนหนุ่มสูงใหญ่ตรงหน้าผู้นี้ ดังนั้นเขาจึงเคารพนับถือลู่เซิ่งมากกว่าเดิม ปีนี้เจ้าอายุ36ชั่วชีวิตของคนคนหนึ่งจะมีเวลาให้เสียอีกเท่าไหร่ลู่เซิ่งกล่าวราบเรียบและสายตากลับมามองดูสวีชุย สวีชุยเองก็ทราบเพียงแต่ก้าวนี้สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสวีชุยมีสีหน้าหดหู่ ถ้ามีโอกาสทำให้เจ้าเข้าสู่ระดับสำนึกปลอดโปร่งได้พลังในระดับที่เทียบเท่ากันแต่ภายหลังต้องพึ่งพาข้าเจ้าจะเลือกอย่างไรลู่เซิ่งเอ่ยเสียงทุ้มต่ำสวีชุยงุนงงเงียบงันลง สีหน้าเขามีแววดิ้นรนเล็กน้อยมือกำด้ามดาบข้างเอวแน่นขึ้นเรื่อยๆจนข้อกระดูกเป็นสีขาว เนิ่นนานให้หลัง เขาสูดหายใจช้าๆอาชุยยินดี ลู่เซิ่งหันกลับมาประจันหน้ากับเขา ข้าจะทำให้เจ้าเลื่อนระดับพลังได้ผ่านวิธีการส่วนหนึ่งทว่าการเลื่อนระดับนี้จะทำให้เจ้าไม่อาจใช้วรยุทธ์กับข้าได้ตลอดกาลนี้ไม่ใช่ยาพิษและไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาแก้พิษแต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพลังฝึกปรือของเจ้าจะขึ้นอยู่กับตัวข้าชั่วนิรันดร์ลู่เซิ่งอธิบายอย่างละเอียด นี่ถือเป็นเกียรติของข้าน้อยสวีชุยกล่าวอย่างแน่วแน่ ลู่เซิ่งงุนงงเล็กน้อยจากนั้นคิดว่าที่นี่ไม่ใช่โลกใบก่อน คนของที่นี่ไม่ได้คิดสลับซับซ้อนในยุคที่ความซื่อสัตย์เป็นความดีงามตรงฉินไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้รับความเคารพจากผู้คน แม้แต่นักรบเดนตายที่แท้จริงยังมีคนยินยอมเป็นปัญญาชนที่ขุนนางเลี้ยงไว้ยินดีชักดาบพุ่งไปตายเพื่อตอบแทนบุญคุณ เรื่องนี้ไม่ได้ปรากฏแค่ในนิยายเท่านั้น ลู่เซิ่งเห็นความแน่วแน่และความศรัทธาในดวงตาของสวีชุยพลันนึกถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ในพรรคของตัวเองณเวลานี้ หวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจทีหลังเขาลดเสียงกล่าว สวีชุยก้าวขึ้นมาข้างหน้าคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ข้าน้อยไม่มีทางเสียใจ ลู่เซิ่งจ้องมองเขาเงียบงันสักพัก ปราณภายในที่เจ้าฝึกฝนมาความจริงขาดอีกก้าวก็จะข้ามประตูได้แต่เป็นเพราะขาดความคมกล้าเจ้าละหลังอยู่ที่ธรณีประตูนี้นานเกินไปจนค่อยๆเกิดความท้อแท้วันนี้ข้าจะช่วยเจ้าอีกแรง สวีชุยเงยหน้าขึ้นงุนงงอยู่บ้าง ตอนที่เขาเกิดความสงสัยกลับเห็นเงาร่างที่อยู่ตรงหน้าพร่ามัวเงาที่หลงเหลือพุ่งปราดเข้าหาตน เอกภพไร้สิ้นสุดหยินหยางกระเรียนหยก ฟิว มือที่เหมือนหยกขนาดใหญ่ข้างหนึ่งทาบลงบนหน้าผากเขาอย่างช้าๆพริบตานั้นปราณภายในที่บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่สายหนึ่งทะลักเข้าสู่ร่างเขาสวีชุยรู้สึกว่าร่างกายขยายขึ้นเหมือนถูกเป่าลม ผิวหนังกล้ามเนื้ออวัยวะภายในเกิดความเจ็บปวดเขาอยากร้องออกมาอย่างอดไม่ได้แต่ฉุกคิดได้ว่าประมุขพรรคกำลังถ่ายทอดวิชาพลันกัดฟันข่มความเจ็บปวดไว้ มือขวาของลู่เซิ่งขยายใหญ่เล็กน้อยลมปราณสีแดงจางๆหลายสายวงเวียนอยู่ทั่วรางนั่นเป็นตาข่ายโลหิตของวิชาก้าวพิฆาตแดงฉานที่ลอยขึ้นมาเอง ปราณสีแดงลอยวนอย่างช้าๆรอบคนทั้งสอง เขาพลันยกตัวสวีชุยขึ้นปล่อยให้ร่างกายอีกฝ่ายพลิกไปมากลางอากาศ เปรี้ยง กระแทกฝ่ามือออกไป ฝ่ามือขวาของลู่เซิ่งกระแทกใส่ทรวงอกสวีชุย ปราณหยินหยางขวดสมบัติไหลบ่าเข้าสู่ร่างอีกฝ่ายอย่างคลุ้มคลั่งสวีชุยกัดฟันอย่างเจ็บปวดกล้ามเนื้อทั่วร่างเริ่มบิดเบี้ยวและกระตุกอย่างแรงผิวหนังค่อยๆมีจุดเลือดเล็กๆซึมออกมา พลังฝึกปรือหลายร้อยปีของลู่เซิ่งแม้จะถ่ายเทเข้าไปให้เขาเล็กน้อยก็ทำให้เขายากจะรับไหว ต่อให้เป็นลู่เซิ่งตอนนั้นก็ยังยกระดับทีละขั้นๆจากนั้นรอร่างกายชินแล้วค่อยยกระดับครั้งต่อไป การถ่ายปราณภายในปริมาณมากเช่นนี้รวดเดียวไม่เคยมีมาก่อน พร้อมกับที่ปราณภายในมหาศาลทะลักเข้าไปกล้ามเนื้อสวีชุยถึงกับปรากฏการบิดเบี้ยวคล้ายกลายพันธุ์ ตุ่มสีแดงเลือดขนาดเท่าเล็บหลายจุดค่อยๆนูนขึ้นบนทรวงอกของเขาตุ่มเลือดหนาแน่นปกคลุมพื้นที่ขนาดเท่ากำปั้น จากนั้นเส้นเลือดสองเส้นก็งอกออกมาตรงตุ่มเลือดยืดไปยังแขนสองข้างของสวีชุย พลังสายหนึ่งซึ่งแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไม่รู้กี่เท่ากำลังไหลเชี่ยวพลิกตัวในร่างของเขา กลางลานฝึกทั้งสองคนไม่ขยับเขยื้อนสวีชุยถูกลู่เซิ่งประทับฝ่ามือใส่หน้าอกลอยนิ่งอยู่กลางอากาศเหมือนกับติดอยู่บนมือของเขา ควันสีแดงนับไม่ถ้วนหมุนวนรอบคนทั้งสอง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ